พี่คุณนะฮะมาเล่นกับเบนนี่มุดเข้าไปในผ้า <laughs> เบนนี่หงายท้องอยู่ เอว พี่คุณอยู่ตรงนู้น มือยื่นออกมาเอ๊ะ โอ้โห สนใจ เอว
อยากได้เป็นนี่
อยากได้เบนนี่
ป้าค่ะหนูเพิ่งคุยกับแม่เสร็จนะคะเพราะว่าป้า
ดูเบนนี่อ้อนพี่คุณ เบนนี่อ้อนพี่คุณอยู่ เอ๊ะ อ้อนสุดฤทธิ์ โอ้ยมาจับ เป็นแมวที่เข้ากับคนได้ดีมากนะครับแต่กับแมวด้วยกันนี้ว่าอีกที
เหมือนพอตเตอร์
เหมือนพอตเตอร์ใช่ไหมโอ้ยไถ หัวไถหน้าพี่คุณไป ใครขู่อ๋อนี่ขู่ แชมพูพี่แชมพูขู่สิริ เจ๊เอ๋
อาจจะจำหน้าไม่ได้แล้วค่ะ
เด็กแพ้ขนแมวนะฮะแต่ขอขึ้นมาส่องแมวหน่อย เดี๋ยวสิริก็แข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ก็แค่มาวิสิตดู
โอเคทักทายแม่หนูด้วยนะครับเผื่อคนมาดูคลิปนี้นะครับ เบนนี่นะครับหรือเบสต้านะครับหรือว่าแซลมอนนางมีหลายชื่อมากนะฮะ เบสต้าโดยชื่อแรกนางนะครับเบนนี่โดยบ้าน CuestHouse นะครับแซลมอนชื่อล่าสุดนะครับเป็นแมว หาบ้านนะครับเผื่อใครสนใจน้องนะฮะน้องรักคนมาก เจอคนนี้ไม่ต้องปรับตัวเลยฮะบอกเลย เจอกันวันแรกนี่รักกันได้เลยครับ แล้วคนที่ต้องการแมวส้มเพศเมียนะครับแข็งแรงดี อายุน่าจะสัก2 ขวบ3 ขวบ ได้ไหม3 ขวบประมาณนั้นละกันครับ แข็งแรงดีนะครับไม่มีโรค ทุกๆอย่างครับเข้าประกันวัคซีนเรียบร้อยครบทุกเข็ม ครับ สนใจทักมาได้นะครับเพจ CuestHouse ครับ น้องรอบ้านอยู่นะครับ
เดี๋ยวพี่เราคง